โอ้โหมึงดูอะไรฮะ
โอ้โหฮาร์ดวิดีโออีดอก
มันปิงจังซี่ได้เลยบอก
อืม
ทำไมมีแต่คนอยู่บนดาดฟ้าวะ
อ่าเดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ยก็มันวิดีโออยู่ข้างบนไง เห็นวิดีโอละ ซ้าย มาซีบูทเอ้ยมาซีมาเก็ต
ไป
สวย
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
วิดีโอชุบวิดีโอมา โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคิวเองได้ใช่ไหมโอเค
วิดีโอเข้าบ้านแล้ว
ได้
น่าจะเข้าไปเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเหล้า
เอา
ยิงไม่ได้หรอก
อ่าโดนใครโดนใครยิงแล้ว
ไม่วิดีโอไม่เปลี่ยนวิดีโอไม่เปลี่ยนวิดีโอก็ไม่เรื่อยเลย ปัญญาอ่อนเหี้ย เปลี่ยนยังไงถามกันดีกว่ายังไม่เปลี่ยนอ่ะ
อยู่ไหนที่ไหน
อุ้ยโทษไม่ทัน ทุบได้ป่ะทุบได้ป่ะเดี๋ยวเอเปิดอปตะให้
อ่าได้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 
เปิดแล้ว
ชุบละ
วิดีโอยังไม่เปลี่ยน
ปล่อยมาเล่นเถอะ
เอาให้แม่งตายเนอะ
วิดีโออยู่ไหนวะหาวิดีโอไม่เจออ๋ออยู่นี่ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยที่จะฝืนวิดีโออย่างเงี้ยมันก็โดนเรื่อยๆทั้งวันอ่ะ โทษโทษกระปิดกระปิด ฟาร่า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 เกิดฟาร่า หลอกขึ้น
เดี๋ยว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 
ฟามาหนึ่ง มาแล้ว ฟาร่าเมอร์ซี่
ฟาร่าเมอร์ซี่ไอ้ค้วาย
โอ ยเฮียไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นขโมยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
เมอร์ซี่สู้ไม่ได้ก็ฟาร่าเมอร์ซี่ปัญญาอ่อนจริงๆไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องฝืนชุบไม่ต้องฝืนชุบเอาแต่
ไม่ได้ฝืนชุบมันไม่มีใครมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยจริง
คอมคนควยคอม อ่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยมาทีฝัดเลยกูเพิ่งเกิดมาเอง
ถ้ากูฆ่ามึงกลางอากาศก็กูยังกดมึงได้นะสำเนียกตัวเองเพราะว่ามึงกากเหี้ย
กะแต่เล่นวิดีโอแล้วเฮีย วิดีโอมันพ่อมึงเล่นอย่างนั้นเหรอเฮียถามจริง
รถหยุดดีรถหยุดดีรถหยุดดี
รถจุด
รถหยุดดีไอ้สัตว์
ทุบลายฮาร์ดทุบลายฮาร์ดหลัง
จริงปะ
รถมันไม่เดินรถมันไม่เดิน
อืม
ปกป้องชีวิต
สัตว์กูเซตอีมอนวิวไปแล้วด้วย
กูมาแล้วกูไอ้เหี้ย มันกลัวกูจัดเลยไอ้เหี้ยมันกลัวกูจัดเลยมันเอาแต่กูเนี่ยมันมันโคตรชัดเจนอ่ะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจกูต้อง
มึงเปลี่ยนดิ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 มึงเอาเปลี่ยนดิ
มึงมึงมึง
อ่าอ่าไอ้ไลฮาร์ดเดี๋ยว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 
เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิมึงเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิมาตัวมาเก็ตแม่งดิ
ครับ กูจะเอาฟาร่าก่อน
เออ
มึงควรพิจารณาตัวเองกับการที่มึงจะโดนเมอร์ซี่ยิงตายโง่
ควรพิจารณาด้วยนะที่มันโดนกูยิงกลางอากาศเกือบตาย
<laughs>
นั่น
แต่ก็ไม่ตาย
นั่นแหละมันไม่แต่คือแต่คือกูอ่ะมึงควรพิจารณาที่มึงจะโดนเมอร์ซี่ยิงตายไอ้สัตว์
วายเอ้ยสู้ไปไหนกับฟาร่าเฮียขอปัญญาปัญญาอ่อน
อยู่แล้วไอ้ฝัด
กูต้องเก่งขนาดบินไปฆ่ามันปะวะ
จัดเลย
ไป
เลยหามาแล้วเลยหามาหลัง กูมากันละชี้เป้ากันละชี้โพกกันโลกกันละ ระวังยิงมือที่ชุบ
เอา ไอ้ฝัด
มีก็ทำอะไร ฟาร่าหลุดตัวเดียวฟาร่าหลุดตัวเดียวฟาร่าหลุดตัวเดียวมาที่ก่อนแล้วเรานี่เรานี่เบอร์ที่เบอร์ที่จะตายแล้วน่ะสวยสัตว์
ตายโง่
มาที่ขวาเก็ตอยู่นะเว้ย
โง่ยังโดนกูฆ่ากลางอากาศอะ
ชุบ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 ตายปะบัด
อะไรลูกเกี้ยอะไร
อีสามไปดิฝัดที่สามไปดิ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูยิง ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนหัวเพื่อนกูขอโทษกูยิงโดนกระเพงไปนัดนึงอะ
มันขาดนัดเดียวบอกนัดเดียวจริงๆ
ไอ้เหี้ยสาม damage ไอ้เหี้ยพี่โกมึงไม่มีชิปเหรอเมื่อกี้ไม่มึงไม่น่าจะจะฟันมันเนี่ยแบบตีมันอะตีมืออะ
กูชิปไปแล้วไงไอ้เหี้ยมึง
เออยิงมันดิยิงมันดิ
เชื่อว่าจะตีมือมันแบบเอาเอาเอามีดฟัน
ซี่ถือปืน
ไม่มึงคิดดู
ไม่มีกระสุนมึงเก็ตปะ
เมอร์ซี่ถือปืน
เมอร์ซี่ถือปืนไปยิงฟาร่าแล้วล่าสุดท้าย
ดาบอะฟันอะดาบ
<laughs>
ระยะประชิด melee เออ
ที่มาของคำว่านางฟ้า
กูฟันไปแล้ว
เสียดาย
จะไม่ทน
เบลีแล้วกูก็จะปาดกูจะนี่อีกทีไง
นี่นี่นี่ลูนี้ลูนี้บิจิตบิจิต
ที่มาของคำว่า support จะไม่ทนเนี่ยสัตว์ยิงกูนักไอเวนเจอกูนี่
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนยังแม่ที่อยู่นู่น
ยิงยิง กลัวอะไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
อยู่ไหมอยู่ไหม ฟาร่ามันหนวดพวกเรา
โอ้
เฉยกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไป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 
ปลาปลานี่ให้หน่อยนะไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้า
กูโดนคิวแบดไปงั้นเลย
ตายห่า
ชุบถ้าชุบมันจะ
ไป
โอ้ยเหี้ยโดน
ชุบมันจะเปลี่ยนชุบอะ
โอ้โหเยี่ยมมาทอดพิวไฟอย่างไพ่อะ
มี
Let them up
มึงจะใจเย็นๆหน่อยได้ไหม
เอาแล้วมึงเดินเส้นนี้มันระวังมึงหานะแมทชี
ฟาร่าเล่นยังไงให้โดนกูกดไอ้หนุ่ม
กูกดอยู่จะตายห่าต่อยแล้ว
เดวิดมึงไปที่สแกนนะถ้าเกิดว่ากูยิงมันใกล้ตายแล้วมึงช่วยปิด damage ด้วย
อืมอืมอยู่ไหนอยู่ไหนวะเจซี่อ๋อ
เดี๋ยวจัดการให้ ไอ้สัตว์อิมมอร์ทัล
ถอยเลยเจวิตหันมาฮิว
ไอ้ บิงบิงถอยบิงถอยบิงถอย บิง บิง
บอกถอยเร็วมึงบอกถอยช้าไปไอ้เหี้ยมึงเก็ตปะ
เข้าใจ กูช่วยมึงได้แค่นั้นจริงๆอ่ะ ส่งไปโดนเปล่าไม่รู้ที่ส่งไปอ่ะ
กูจะเป็นพระเอกโชเนนไหนเหี้ยมึงเก็ตปะ
หาที่หาที่อยู่ไหนวะ
ฟาร่า
มันที่ตาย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 เหลือฟาร่าเดียวฟาร่าเดียว
วิก
เฮ้ยเมื่อไอ้เหี้ยเสือกว่ะ
อ่ะ
ฟาร่าไม่ตายฟาร่าไม่ตายจะตายห่า
ชุบไม่ได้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 เมื่อกี้จะชุบแล้วโดนผลักออก
บับเบิ้ล
พี่สารพี่สารพี่สาร
วายโดนอีบอทฟิลวายวายข้าไม่ตาย ก็ไปจิตมาแล้วมันจะทำพวกกูออกได้จริงเหรอวะมันจะอ่อนมาเที่ย
คือมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง
แต่แต่ละมาต้าแต่มาต้าแต่มาต้าไป มาต้าจะมามาต้าก่อน
มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง
ไอ้ฟากิงมันเออเออเออ
มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงพูด
มากูช่วยซันซันกูช่วยซันซันนี่หน่อยซันนี่หน่อย
อยู่ไหนมะ กูหิวอยู่
บูดี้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 
ไอ้ควาย
มาที่ชุบมาที่ชุบมาชุบมาถอยไปเลยฝัดปัญญาอ่อนนี่ที่อ่ะ
เว้ยเอ้ย ล่าสุดล่าสุดกูต้องกางปีกเพื่อไล่ยิงฟาร่าแล้วเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขบวนขบวนการฆ่าฟาร่าเฮีย มึงลองหลุดมาดิฝัดมึงหายทั้งเกมอ่ะ
เอ้ยใครโดน แล้วมาตุ้ง
เซตดิมาทอฟิว
อุ้ย
ทีเดียวเลย
ทุกคนโลกันหมดโลกันขนาดนี้
อ่าที่ไปฟิวพอมานะเดี๋ยวรอฟาร่าบินเดี๋ยวจะเซต พวกกูไม่ได้เฟซแล้วล่ะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจมิสมึงเอาอ่ะมึงเสร็จแล้วมึงกินเองเลยพี่ตายสวยเจมิสหาฮิวหน่อยเจมิสหาฮิวกูหน่อย
ตายเลย ปัญญาอ่อนเฮีย
กูฮิวมึงจนเต็มมึงยังจะให้กูใครฮิวมึงอีกเหรอทำไมหลายใจจังเลย
เซตบับเบิ้ลเอ้ยมาทฟิว
ทำเถอะ
ทำไมก็เรียกบับเบิ้ลวะเฮียติดปากตลอดเลย
เปิดให้มา
ไปออก
เล่นจะมาไปเข้ายิงยิงยิง
ยิง ออก
ยิง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ออก
ไปมาแล้ว
อุ้ยชี้ชี้จะตายจะตาย
โอ้ยพิว
แป๊บนึงนะ
โอ้กลัวจัดมันกลัวกูจัด
เปิดอย่างไกลไอ้เหี้ย
มันกลัวกูจัด
เปิดจะติดอย่างไกลอ่ะ
กลัวกูจัดไอ้เหี้ย
อีบอทฟิว
ไม่เอา
ไม่ตายไม่ตายอีบอทฟิวแล้ว
กลางปีกได้เว้ย
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีเคลียร์อันนี้ไม่เคลียร์
อี นูนยอ
อีสาน
เรือตายยกทีมมันยัดทุกอันตีอ่ะ
เออใจหมดทุกอย่างอะตอนเนี้ย
คือฟาร่ามันกลัวกูจริงนั่นน่ะ
ไอ้นี่ขนาดฮันโซแม่งแบบมันแพ้ฟาร่านะเอาจริงปะ
ไอ้ขนาดตัวมึงกด
ฮันโซแม่งยิงฟาร่าไม่ค่อยโดนยิงยากไอ้เหี้ย แต่ถ้ามันกลัวฮันโซนี่คือต้องแบบพิจารณาแล้วว่าฮันโซไม่โคตรเก่งอ่ะ
พิจารณาแล้วแหละ
เออ
มึงจะเล่นวีโดมันยังแพ้กูอ่ะ
ไม่มึงเอาดีได้เมกูสี่พันไหนฝัดงอแงมากกูกดไม่ไปกี่รอบแล้ววะ
เออ damage
มันตายพักเลยเหี้ย
น่ะ เจ็ดเทปะ
โอ๊ย
ออกมึงห้ามตายนะเว้ยการ
กูตายแล้ว
ใช้
ไอ้ออกหลังมึง
การขึ้นมาใช้ชีวิตของมึงอีกรอบนึงมันมาจากชีวิตกูเลยนะเว้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์อะไรฮะจะตายไอ้เหี้ยไฮนูนมันขี้เสือกว่ะแม็กคี
อ่าจอดจริงจังก่อนที่เปลี่ยนตัวพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวไม่ไหว
ไม่
พี่น้องชิมนะ
อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้เมอร์ซี่ก่อนกับไพนู ก่อนฟาร่าละ เจ็บฟาร่าเจ็บฟาร่าเจ็บ reload แล้วเลือดอะ
ไอ้กี้จะตายแล้ว
ส่งฮิวไปหนึ่งลูก หยิบลิงมาทำอะไรวะมึง หยิบลิงมาทำไม
ไม่แล้วทำไมลิงเข้างั้นน่ะ
นั่นแหละไม่คำถามหยิบลิงมาทำไมก่อน ฟาร่าจะไปหวัดแล้วน่ะ
มีนิ้ววะ
เมื่อกี้
เฮ้ยกูไม่มีเลือดยืน
เมื่อกี้ต้องฝืนเมื่อกี้ต้องโดดฝืนเข้าต้องโดดเข้าไปยิงอะไม่งั้นแม่งไม่ไหว
ลิงมันเล่นอะไรอะ ลิงเล่นอะไรอะลิง ลิงเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมทำไมถึงหยิบลิงมา
ลิงเล่นอะไรของมันอะ
เออ ไม่ทำไมเปลี่ยนหลังมาตาเป็นลิงอ่ะ เฮ้ย
อะไรของมันอะ
คือช็อตสุด คือช็อตสุดท้ายทำไมไปตายอย่าง
คือ
เออ
นั้นน่ะ
คือตัวชนะทาง
ไม่ ไม่
คือตัวชนะทาง
ทำไมทำไมทำไมถึงหยิบมา
โคตรกระจอกไอ้เหี้ยมึงแพ้กู
ไอ้อะ ไม่คือมึงมึงหยิบมาทำไมอ่ะลิงอ่ะคือหยิบมาตาก็ดีอยู่แล้วทำไมก็หยิบบริษัทหยิบอะไรมาดิหยิบไอ้นี่มาทำไมลิงมาทำไมอ่ะ